บอดี้บีบีครีมของคุณเบิ้ลปทุมราช SPF PA 50 บวกบวกบวก ป้องกันได้ทั้งรังสี UVA ที่อยู่ด้านนอก แล้วก็ UVB ที่เป็นพวกมาจากหลอดแสงไฟต่างๆ ใดๆนะคะ ที่อยู่ภายในบ้านของเรา นี่ แล้วกลิ่นเขาหอมมากๆเลยนะทุกคน เนื้อครีมของเขาละเอียดดีมาก ทาปุ๊บซึมปั๊บ สามารถเปลี่ยนสีผิวได้ภายใน 1 นาทีจ้า ครีมกันแดดทั่วไปราคา 3-400 ก็กันได้แค่แดดอย่างเดียว แต่ตัวนี้ราคาแค่ 200 กว่าบาททุกคน กันแดดก็ได้ เป็นโลชั่นน้ำหอมก็ได้ด้วย แล้วก็เป็นบีบีครีม ทาภายใน 1 นาที สีผิวที่เราไม่สม่ำเสมอกระดำกระด่างมีรอยแผลเป็นใดๆนะ ปกปิดอยู่หมัดจ้า แล้วถ้าไม่ได้อาบน้ำนะทุกคน อยู่ได้ 24 ชั่วโมงกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมาก นอกจากจะเป็นกันแดดแล้ว มีมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวด้วย โอ้ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้คุณสมบัติ ดูสิ แล้วหลอดใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย 200 กว่าบาท โอ้โห คุณเบิ้ล คุณจะขายถูกไปไหนคะ ขายเอาสังคมหรือขายเอาแฟนคลับเพิ่มกันแน่ ตอนนี้คุณเบิ้ลเขากำลังจัดโปรโมชั่นนะคะ ทุกคน ถ้าสนใจก็กดเลือกซื้อบีบีครีมตัวนี้ที่ลิงก์นี้ได้เลยค่ะ